คุณอยู่เป็นเพื่อนเธอไปหน่อยนะ ผมไปคุยโทรศัพท์แป๊บนึง ได้ค่ะ เธอนี่เธอรู้สึกยังไงบ้าง ยังอยากอ้วกอยู่ไหม ไม่อยากอ้วกแล้วล่ะ ไม่อยากเชื่อเลย ฉันจะมีลูกแล้วจริงๆ โอ้ หนึ่งชั่วโมงก่อน คุณเป็นญาติผู้ป่วยไหมคะ ผู้ป่วยตั้งครรภ์ได้หนึ่งเดือนแล้ว ปกติพวกคุณไม่เตือนให้พวกเขาพักผ่อนบ้างหรือคะ ผมเธอเธอท้องเหรอ ถึงแม้ว่า ผมรู้อยู่แล้วว่าต้องมีวันนี้ นึกว่าทำใจได้แล้ว แต่เมื่อมันเกิดขึ้นจริงๆ ผมกลับบอกความรู้สึกของตัวเองไม่ถูก อืม คือดีใจแทนเธอเศร้าหรือว่า ฮัลโหล ปู่ครับ ช่วยผมหน่อยได้ไหมครับ อะไรนะ พอมีปัญหาก็นึกถึงคนแก่อย่างปู่เหรอ ตอนทะเลาะกับปู่แล้วหนีไปที่อเมริกา ดูหัวแข็งมากเลยไม่ใช่เหรอ ปู่ครับ ครั้งนี้ผมคิดได้แล้ว แค่อยากให้ปู่ช่วยส่งคนไปคุยกับสำนักงานอัยการหน่อย แล้วผมก็จะยอมกลับไปนัดบอร์ดตามที่ปู่บอกครับ บ้านเฉิง แค่อยากให้ปู่ช่วยส่งคนไปคุยกับสำนักงานอัยการหน่อย แล้วผมก็จะยอมกลับไปนัดบอร์ดตามที่ปู่บอกนะครับ ช่วยเธอเหรอ ปู่ว่าช่วยอีสเวกับเด็กบ้านลูกนั่นมากกว่านะ แต่ก็เอาเถอะ เธอจำคำสัญญาของเธอไว้นะ ท่านเฉิงคะ เธอช่วยไปนัดผอ.เฉิน ของสำนักอัยการให้หน่อยนะ บอกว่าผมอยากคุยกับเขาเฉยๆ ค่ะท่าน ทำไมยังไม่นอนอีกล่ะ หืม ฉันนอนไม่หลับค่ะ คิดเรื่องอะไรนิดหน่อย ฉันเคยได้ยินลู่ลี่หยางพูดถึงคุณอาหลิวแค่นิดหน่อย แต่ฉันไม่รู้จักคนอื่นในตระกูลหลิวเลย ถึงจะกลับไปก็ไม่รู้จะช่วยอะไรได้ คุณอาหลิวมีลูกชายทั้งหมดสามคน ในสามคนนี้ คุณอาชอบลูกคนสุดท้อง หลิวฉีหมิงมากที่สุด แต่หลิวฉีหมิงคนนี้นิสัยขี้ขลาด ความสามารถก็ไม่ค่อยมี ไม่ต้องพูดถึงก็ได้ คนที่อยู่ตรงกลางคือลูกคนโตหลิวฉีหนิง เป็นคนจัดการเรื่องตระกูล เมื่อคุณอาเสีย คนที่อยู่ข้างๆคือน้องคนที่สองหลิวฉีเจิน หลิวฉีเจินคนนี้ดูเหมือนไม่ค่อยยอมพี่ชายเขาเลยนะ ใช่ พี่น้องสองคนนี้ ต่อหน้ากันก็ดูรักกันดี แต่ลับหลังก็แข่งขันกันมาโดยตลอด ทั้งสองคนต่างก็บีบอีกคนออกจากตำแหน่ง แต่ก็ไม่รู้สินะ ว่าการที่มาจัดการลู่ลี่หยางเป็นความคิดของใคร ตอนนี้ในตระกูลหลิว หลิวฉีหนิงใหญ่สุดแล้ว น่าจะเป็นความคิดของเขาล่ะ หลิวฉีเจินอยากได้ตำแหน่งหัวหน้าตระกูล น่าจะยินดีที่จะทำร้ายพี่ชายเขาสักครั้งนะ บางทีอาจจะเริ่มจากเขาก็ได้ บ้านลูก ขอโทษที่เชิญคุณมาด้วยวิธีนี้นะครับ ผมก็ไม่มีทางอื่นแล้วจริงๆ ไม่ได้คิดร้ายกับคุณนะ คุณมีเรื่องอะไรกับผมงั้นเหรอ คุณชายสามตระกูลหลิว หลิวฉีหมิง เราสองคนไม่ค่อยรู้จักกันอยู่แล้ว คนที่คุณแค้นคือพี่ใหญ่กับพี่รองของผมนะ คุณชายสามของตระกูลหลิว หลิวฉีหมิง ไม่ต้องกลัวหรอกครับ ผมแค่อยากทำข้อตกลงกับตระกูลหลิวสักหน่อย ข้อ ข้อตกลงอะไร เท่าที่ผมรู้มาคุณลุงหลิวทิ้งมรดกให้นายเยอะที่สุด และนี่ก็คือเหตุผลที่ทำให้พี่ชายทั้งสองคนไม่พอใจกับนาย ถึงนายถือหุ้นเยอะที่สุด แต่นายไม่เก่งเรื่องธุรกิจ และเงินในมือนายก็ใกล้ใช้หมดแล้ว ถึงขนาดนี้แล้ว แต่พี่ชายทั้งสองคนก็ยังคิดจะแย่งหุ้นในมือนายใช่ไหมครับ คุณอยากทำอะไรกันแน่นะ เซ็นมาเลย ทำการค้าขายกับผมสักหน่อยนะ อย่าแม้แต่จะคิดเลย พ่อผมกับพ่อคุณเป็นศัตรูกันมานานแล้ว ผมไม่มีวันจะร่วมมือกับคุณเด็ดขาด ไม่ต้องรีบปฏิเสธหรอก ความต้องการของผมนั้นง่ายมาก นายแค่ช่วยผมเล่นละครสักฉากก็พอแล้ว ถ้าสำเร็จ พี่ชายทั้งสองของนายก็ไม่สามารถสร้างภัยคุกคามให้คุณได้อีกต่อไปล่ะ ถ้าผมปฏิเสธล่ะ ผมว่าตอนนี้นายไม่มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธนะครับ ฮะ และอีกอย่างที่นายถูกพามาที่บ้านลู่คิดว่าพี่ชายทั้งสองของนายจะไม่รู้เหรอ และถ้านายกลับไปอย่างนี้ นายว่าพวกเขาจะเชื่อนายง่ายๆไหม เพราะฉะนั้นนายต้องร่วมมือกับผมอย่างเดียวเลยครับ อ๋อ ผมรู้แล้ว ต้องบอกเลยว่าคนที่คุณลุงลู่ให้ไว้ฝึกมาอย่างดีจริงๆ ว่าแต่ที่หลิวฉีหมิงหายตัวอย่างนี้ตระกูลหลิวจะคิดยังไง ได้หลักฐานที่ผมเกี่ยวข้องกับอาชญากรรมสักทีก็ต้องไปแจ้งสิ แต่พวกเขาคงฝันไม่ถึงหรอกว่านี่เป็นแผนที่ผมวางไว้สำหรับพวกเขาแล้ว เมื่อปลาติดเบ็ดก็จะเริ่มสนุกกันแล้ว ดูหลิวฉีหมิงไว้ให้ดีๆนะ ต้องซ่อนตัวดีๆ ก่อนที่ผมต้องการเขา แล้วก็อดใจรอตระกูลหลิวให้มีปฏิกิริยาตอบกลับมา ถ้าพวกเขาไปแจ้งความ แจ้งความคุณที่สำนักงานอัยการจะเฝ้าการเดินทางและโทรศัพท์มือถือของคุณ ต่อจากนี้ก็เลยต้องพึ่งนายแล้วไงล่ะ ฮะ แผนต่อจากนี้พวกนายจะเป็นคนปฏิบัติส่วนผมก็จะออกจากบ้านให้น้อยลง ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาหาผมที่บ้านได้เลย โรงพยาบาลที่อเมริกา มื้อเย็นหอมๆมาแล้ว หืม หืม เกิดอะไรขึ้น ฉันไปซื้อข้าวกลับมา อีสเวก็หายไปแล้ว หายไปเหรอ อีสเว อีสเว หืม